สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬเป็นส่วนราชการของกระทรวงสาธารณสุข จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติจัดตั้งจังหวัดบึงกาฬ พุทธศักราช 2554 โดยตั้งอยู่เลขที่ 709 หมู่ที่ 7 ตำบลวิสิต อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ และได้ทำพิธีเปิดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2558 มาจนถึงปัจจุบัน จังหวัดบึงกาฬมีทั้งหมด 8 อำเภอ มีโรงพยาบาลและสำนักงานสาธารณสุขอำเภอดังนี้ 1. อำเภอเมืองบึงกาฬ มีโรงพยาบาลบึงกาฬ เป็นโรงพยาบาลทั่วไประดับ S ขนาด 200 เตียง และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองบึงกาฬ 2. อำเภอเซกา มีโรงพยาบาลเซกา เป็นโรงพยาบาลชุมชนระดับ M2 ขนาด 120 เตียง และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเซกา 3. อำเภอโซ่พิสัย มีโรงพยาบาลโซ่พิสัย เป็นโรงพยาบาลชุมชนระดับ F2 ขนาด 30 เตียง และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอโซ่พิสัย 4. อำเภอพรเจริญ มีโรงพยาบาลพรเจริญ เป็นโรงพยาบาลชุมชนระดับ F2 ขนาด 30 เตียง และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอพรเจริญ 5. อำเภอศรีวิไล มีโรงพยาบาลศรีวิไล เป็นโรงพยาบาลชุมชนระดับ F2 ขนาด 30 เตียง และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอศรีวิไล 6. อำเภอปากคาด มีโรงพยาบาลปากคาด เป็นโรงพยาบาลชุมชนระดับ F2 ขนาด 30 เตียง และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอปากคาด 7. อำเภอบึงโขงหลง มีโรงพยาบาลบึงโขงหลง เป็นโรงพยาบาลชุมชนระดับ F2 ขนาด 30 เตียง และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอบึงโขงหลง 8. อำเภอบุ่งคล้า มีโรงพยาบาลบุ่งคล้า เป็นโรงพยาบาลชุมชนระดับ F3 ขนาด 10 เตียง และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอบุ่งคล้า สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ มีกรอบแนวคิดการพัฒนาสุขภาพ คือ เน้นการพัฒนาสุขภาพประชาชน โดยยึดประชาชนชาวบึงกาฬเป็นศูนย์กลางของการพัฒนา คาดหวังประชาชนมีสุขภาพที่ดี อายุยืนยาว เป้าหมายให้มีอายุค่าเฉลี่ยแรกเกิดมากกว่า 85 ปีขึ้นไป และมีอายุค่าเฉลี่ยการมีสุขภาพดีมากกว่า 75 ปี ผลจากการดำเนินงานพัฒนาสุขภาพในหลาย ๆ ปีที่ผ่านมา ทำให้ประชาชนชาวบึงกาฬมีอายุค่าเฉลี่ยแรกเกิดเพิ่มสูงขึ้นจาก 73.48 ปี ในปี 2559 เพิ่มขึ้นเป็น 83.22 ปี ในปี 2564 และมีอายุค่าเฉลี่ยการมีสุขภาพดีเพิ่มสูงขึ้นจาก 67.73 ปี ในปี 2559 เพิ่มขึ้นเป็น 73.87 ปี ในปี 2564 สำหรับการพัฒนาสุขภาพประชาชน ได้นำแนวคิดการบริหารจัดการเชิงยุทธศาสตร์มาเป็นกรอบในการดำเนินงาน โดยดำเนินการวิเคราะห์สภาพปัญหาสุขภาพ และกำหนดประเด็นยุทธศาสตร์มุ่งเน้น ในเรื่องที่เป็นปัญหาสุขภาพที่สำคัญของประชาชนนำมาจัดทำกลยุทธ์กำหนดแผนงาน โครงการแก้ไขปัญหาและพัฒนา รวมทั้งจัดบริการสุขภาพเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการสุขภาพอย่างทั่วถึงเท่าเทียมกัน ลดป่วย ลดการเสียชีวิต ลดรอคอย ลดแออัด ลดค่าใช้จ่าย และลดส่งต่อ ปีงบประมาณ 2566 ได้กำหนดประเด็นยุทธศาสตร์มุ่งเน้น บึงกาฬ 5D 5 เด่น 5 ดัน 1. หมู่บ้านบึงกาฬ 5G Plus หมู่บ้านบึงกาฬ 5D Plus มุ่งเน้นพัฒนาสุขภาพ
ไทยบึงกาฬ แค่วบ่อแมง แฮงดี ชีวีสุขสันต์
ดำเนินการต่อเนื่องและพัฒนาต่อยอดมาตั้งแต่ปีงบประมาณ 2564 เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจแนวทางการดำเนินงาน หมู่บ้านจัดการสุขภาพ บึงกาฬ 5D Plus ให้กับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข และคณะกรรมการระดับหมู่บ้าน พัฒนากลไกการสร้างการมีส่วนร่วมในการดูแลสร้างเสริมสุขภาพ อนามัยสิ่งแวดล้อม การป้องกันโรค และคุ้มครองผู้บริโภคในชุมชน รวมทั้งพัฒนาให้เกิดต้นแบบหมู่บ้านจัดการสุขภาพบึงกาฬ 5D Plus ประเด็นพัฒนาหมู่บ้าน บึงกาฬ 5D Plus ประกอบด้วย Good Choice การสร้างทางเลือกดี Good Nutrition โภชนาการดี Good Teeth สุขภาพฟันดี Good Health กายใจดี Good Environment สิ่งแวดล้อมดี และ Plus การเข้าถึงสื่อทางด้านสุขภาพ ซึ่งขับเคลื่อนในรูปแบบหมู่บ้านจัดการสุขภาพบึงกาฬ 5D Plus ครอบคลุมทุกหมู่บ้าน โดยให้ประชาชน และภาคีเครือข่ายในหมู่บ้าน เกิดความรู้สึกเป็นเจ้าของสุขภาพ และเข้ามามีส่วนร่วมช่วยกันดูแลสุขภาพของตนเอง 2. การพัฒนาโรงพยาบาลตามนโยบาย EMS สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬมีนโยบายมุ่งเน้นการพัฒนาโรงพยาบาลตามนโยบาย EMS Environment Modernization and Smart Service เพื่อพัฒนาสถานบริการให้มีสภาพแวดล้อม ที่เอื้อต่อการสร้างเสริมสุขภาพ สนับสนุนต่อการจัดบริการรูปแบบใหม่ ครอบคลุมในทุกมิติสุขภาพอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการนำเทคโนโลยี นวัตกรรมที่มีความทันสมัยมาปรับปรุงโครงสร้าง การจัดบริการรูปแบบใหม่ที่มีความปลอดภัยทั้งต่อผู้ให้บริการและผู้รับบริการ มีความสะดวกสบายในการเข้ารับบริการ ลดภาระงานของผู้ปฏิบัติงาน และสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน 3 ด้าน 1. สิ่งแวดล้อมดี Environment คำนึงถึงผลกระทบของสถานบริการทั้งภายในและภายนอก ภายใต้การบริหารจัดการที่คำนึงถึงความปลอดภัย การเยียวยา และลดผลกระทบต่อชุมชน 2. ความทันสมัย Modernization การนำเทคโนโลยีมาสนับสนุน และประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการ ให้มีประสิทธิภาพอย่างเหนือความคาดหมายของผู้รับบริการ และเพิ่มความปลอดภัยให้แก่ผู้ให้บริการและผู้รับบริการ 3. บริการด้วยหัวใจ Smart Service การให้บริการแก่ผู้รับบริการที่ไม่มีข้อจำกัดเรื่องขั้นตอน วิธีการดำเนินงาน และเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้รับบริการ จนเกิดผลตอบรับด้วยความพึงพอใจและความรู้สึกพิเศษ ตามเกณฑ์การพัฒนาการดำเนินงานสถานบริการ สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ด้านสิ่งแวดล้อมที่ดี ปลอดภัย มีความทันสมัย บริการที่ดีในระดับพื้นฐาน และระดับขั้นสูง 3. สนับสนุนการจัดบริการการแพทย์ทางไกล Telemedicine สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬกำหนดประเด็นยุทธศาสตร์มุ่งเน้นพัฒนาการจัดบริการระบบการแพทย์ทางไกล Telemedicine ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2564 เป็นต้นมา สำหรับปีงบประมาณ 2566 ได้เน้นพัฒนาการจัดบริการระบบการแพทย์ทางไกล Telemedicine ให้บูรณาการบริการเชื่อมโยงปฐมภูมิและ3หมอ เพื่อสอดรับกับนโยบายและทิศทางการดำเนินงานของกระทรวงสาธารณสุข และปลัดกระทรวงสาธารณสุข เป้าหมายการพัฒนา เน้นการจัดบริการระบบการแพทย์ทางไกล Telemedicine บูรณาการบริการเชื่อมโยงปฐมภูมิและ3หมอ ขยายพื้นที่การดำเนินงาน ให้ครอบคลุมโรงพยาบาลแม่ข่าย และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่ง และเพิ่มเติมการจัดบริการการแพทย์ทางไกล Telemedicine ดูแลและครอบคลุมกลุ่มผู้ป่วยเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคไตเรื้อรัง จิตเวช ผู้สูงอายุภาวะพึ่งพิง ผู้ป่วยติดบ้าน ผู้ป่วยติดเตียง และผู้ป่วยแบบประคับประคอง ทั้งนี้ได้กำหนดรูปแบบการจัดบริการได้ 4 รูปแบบดังนี้ รูปแบบที่ 1 โรงพยาบาลบึงกาฬกับโรงพยาบาลชุมชน ได้แก่ การตรวจจิตเวชทางไกล การตรวจดูแลและรักษาผู้ป่วยไตเรื้อรัง รูปแบบที่ 2 โรงพยาบาลชุมชนกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ได้แก่ การจัดบริการดูแลรักษาผู้ป่วยเบาหวานและความดันโลหิตสูง ที่ควบคุมได้ไม่ค่อยดี รูปแบบที่ 3 โรงพยาบาลกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และผู้ป่วยที่บ้าน ได้แก่ การดูแลผู้สูงอายุภาวะพึ่งพิง ติดบ้านติดเตียง และการดูแลผู้ป่วยกลุ่ม Palliative Care รูปแบบที่ 4 การจัดบริการการแพทย์ทางไกลในลักษณะผู้ป่วยนอกทั่วไป ระหว่างโรงพยาบาล และผู้รับบริการโดยตรง ผลการพัฒนาคาดว่าจะเป็นการผลักดันการบริการทางการแพทย์ และสาธารณสุขสู่ยุคดิจิทัล ให้หน่วยบริการสาธารณสุขของจังหวัดบึงกาฬจัดบริการระบบการแพทย์ทางไกล Telemedicine เพิ่มการเข้าถึงบริการลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน ปรับปรุงให้หน่วยบริการสาธารณสุขทุกแห่ง มีการขับเคลื่อนการใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์ และสาธารณสุขต่อประชาชนอย่างเป็นรูปธรรม 4. ระบบลงนามหนังสือราชการออนไลน์ BKN สารบรรณออนไลน์ สถานการณ์ยุคดิจิทัล เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญ ให้การบริหารจัดการองค์กรทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาหรือการปรับเปลี่ยนกระบวนการทำงาน ให้สอดคล้องกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ด้วยการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาช่วยในการบริหารจัดการองค์กร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬได้ประกาศนโยบายให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬเป็นองค์กรสมาร์ทออฟฟิศ ประเด็นที่ต้องการพัฒนาเร่งด่วนคือ การแก้ไขปัญหาเรื่องหนังสือราชการของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬที่ผ่านมาพบว่าการใช้กระดาษพิมพ์เอกสารอย่างสิ้นเปลือง การรับส่งหนังสือใช้ระยะเวลานาน และสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายในการรับส่ง อีกทั้งผู้บริหารมีภาระในการเซ็นเอกสารในปริมาณที่มาก การพัฒนาโปรแกรมระบบลงนามหนังสือราชการออนไลน์ BKN สารบรรณออนไลน์ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถลงนามหนังสือราชการออนไลน์แทนระบบเอกสารเดิม ปฏิบัติงานเกี่ยวกับหนังสือราชการนอกสถานที่ตั้ง ลดการพิมพ์เอกสารและลดการใช้กระดาษ รวมทั้งเพิ่มความรวดเร็วในการลงนาม รับส่ง ค้นหาและติดตามหนังสือราชการ ผลจากการพัฒนาทำให้ระบบสารบรรณแบบเดิม ที่ต้องใช้กระดาษในการพิมพ์ และต้องใช้วัสดุการพิมพ์ เปลี่ยนมาเป็นการใช้ระบบที่ใช้ไฟล์เอกสารประเภท Document และ PDF ในระบบ และมี Line Notify ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงวิถีการทำงานให้สะดวก รวดเร็ว สามารถทำได้ทุกที่ที่มีอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์โน้ตบุ๊กแท็บเล็ต และสามารถทำได้ทุกเวลา ผู้บริหารมีความสะดวกมากขึ้น ลดภาระการเซ็นเอกสารกระดาษน้อยลง ที่สำคัญสามารถลดปริมาณการใช้กระดาษ และวัสดุการพิมพ์ได้เป็นจำนวนมาก เป็นการลดการใช้ทรัพยากรที่สิ้นเปลือง ลดภาระ และค่าใช้จ่ายในการนำส่งหนังสือ อีกทั้งช่วยให้ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬตั้งตระหง่านเรียบริมฝั่งโขง
ศูนย์ประสานงานชายแดนเชื่อมโยง
มุ่งมั่นเสริมส่งสุขภาพของชาวประชา